สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายวันที่3มีนาคม2565นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่2มีนาก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่2มีนานะคะจะให้เด่นรอบเช้า2และ1นะคะพี่น้องบนมา983ล่าง81นะคะ8118ใจไม่ได้จับเนาะพี่น้องเนาะกระโดดข้ามนะคะเด่นเข้า1นะคะรอบเช้านะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องจะให้7และ6บนมา696ล่าง68นะคะเข้าคู่68และ6996นะคะพี่น้องวันนี้มา2คู่นะคะ ค่ะมาต่อวันที่3มีนาค่ะ3มีนาคมนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่2มีนามาคำนวณนะคะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะพี่น้อง3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ3ตัวบน983 2ตัวล่าง81นะคะ9บวก8บวก3บวก8บวก1ได้29ค่ะพี่น้องลบ1เหลือ28ลบ1เหลือ27นะคะ จับตัวเด่นค่ะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่8และ7ค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะ8นะคะพี่น้อง จะกระมัก87นะคะ87เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง89นะคะ84 83 85นะคะ7นะคะพี่น้อง79ค่ะ73 71 74 76ค่ะพี่น้อง78 87อยู่ข้างบนนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายใจก็จะผลการออกรางวัลวันที่2มีนาคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะพี่น้อง3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ3ตัวบน696นะคะ2ตัวล่าง68นะคะ6บวก9บวก6บวก6บวก8นะคะพี่น้องได้35นะคะลบ1เหลือ34ค่ะลบ1เหลือ33นะคะ จับตัวเด่นค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่4และ3ค่ะพี่น้องค่ะ 4และ3นะคะ เอาสั้นด้วยปากกาผิดสีพี่น้อง ผิดสีปากกานะคะพี่น้องคะมันจะมองไม่เห็นนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3นะคะพี่น้องคะจับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะ48ค่ะพี่น้อง4นะคะ46 49 43 45ค่ะ3นะคะพี่น้อง33 34อยู่ข้างบนนะคะพี่น้องคะ37 38 36 39ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะหรือไม่ชอบที่จะจับให้นะคะจับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจก็ไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ